มามา มา
อืมแม่มึงนู่น
มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว น้ำท่วมเหรอ
หวานหน่อย ดีใจก่อน
ดีใจยัง
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ดมมือก่อน ดมมือหน่อย จ๋า ชอบไหม ชอบไหม
อืมแม่มึงเจ๊
ชอบไหม
อืมน้ำอู้น้ำเยอะแยะ
โอ้ แมงวันตอมปาก แมงวันตอมปากแล้ว
เยอะแยะ
เครียดเครียด เครียดไหมลูก
ดึงคอก่อน นู่นดึง
เครียดไหมลูก น้ำมันท่วมหนูเครียด มันเครียดเนาะ เครียดไหม ไปลอยมา หมาลอยน้ำไปหมาลอยน้ำ ไอหมาลอยน้ำ จะเอ๋จะเอ๋ เครียดมันเครียด
เออไอ้
โอ้ เดี๋ยวว่าก็ได้ตกน้ำแน่ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอามา